นี่ก็คือผลงานนะครับ เต็มตานะครับ เห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลืองนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้หลายพอสมควรอยู่ สวัสดีครับ วิถีชาวบ้านอีสานพาม่วน มาพบมาพ้อกับบ่าวบอมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะเห็นค่ำๆมืดๆนะครับผมขึ้นมาส่องเห็ดอีกคือเก่านะครับ หลังจากจัดไปแล้วสองคลิปที่แล้วนะครับ ก็พอได้อยากได้กินอยู่บัดที่นี่ก็เลยบ่ได้มาอีกนะครับ ของค่ำคืนหนึงครับได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าได้หลายว่าซั่นเนาะคนมาเก็บยามเว้นนะครับผม คลิปนี้บ่าวบอมก็เลยขึ้นมาสำรวจอีกนะครับ ก็ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับว่าสิหมานหรือบ่หมานก่อนสิเบิ่งคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังแห้งแรงใจนะครับให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆนะครับต่อไปนะครับอาบ่หลายอย่าห่างนะครับบ่าวบอมก็สิพาเลาะเลยนะครับ นะครับก็หลังจากย่างขึ้นมาครับผมจุดหมายปลายทางตรงเก่าก็คือ สันภูนะครับ ก็ได้มาพ้อแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังโผล่อีกคือเก่า นะครับ นี่ครับผม โอ้งามๆนะครับ กำลังโผล่นะครับ ครับนะหกแหน่จักหน่อยนึงเดี๋ยวบอมก็ขออนุญาต ครับเดี๋ยวเคลียร์ออกดีๆก่อนนะครับ นี่ครับ เราต้องเบิ่งดีๆนะผมนะเดี๋ยวมันออกน้ำข้างๆเพราะว่ามันยังโผล่บ่ทันได้เบิดนะครับ ก็น่าสิมีหลายอยู่ ดินแตกเลยนะครับผมดินแตกออกมาเลย นี่ครับ ขนาดที่มีขึ้นมาอีกอยู่นะครับเพราะว่า มันหัวกระสิโพ แล้วก็ ค่อยมายังว่าเบิ่งอีกนะครับกันจำมองได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวป้อมก็สิ จิ้มเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เป็นเห็ดระโงกขาวคือเก่านะครับ นะครับ หกไข่นะครับ เดี๋ยวกลับมาลุ้นน้ำกันอีกไปเรื่อยๆนะครับก็สีเคลียร์เลาะๆบริเวณแถวมันออกเนี่ยนะครับเนาะเพื่อมันออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ มาพอสัมภาษณ์อีกแล้วนะครับผม <laughs> ดอกเดียว นะครับ กำลังสีบานครับ มันอยู่ในป่าหญ้านะครับถือว่าหกเติบอยู่ นะครับ ปลูกอีกแล้วนะครับ ยางมาถือหม่องพอดีนะครับผม ครับ เห็ดระโงกขาวคือเก่าครับ ผมทั้งเครื่องนี้อีกสองดอก ประมาณงามๆนะครับกำลังตุ่ม แต่สองดอกเทิงนี่ ครับผม ที่ที่อยากบานแน่จักหน่อยแล้วนะครับ ห้าดอกนะครับ นี่ก็สีสีอยากเทาแน่แล้วนะครับ ใส่ได้คือเก่าครับ ปิ้งตำแก้วก็ได้นะครับ ผม ตัวนี้ก็ห้าดอกนะครับ อ่ามันๆครับผม มาพ้อเห็ดระโงกเหลืองบานนะครับ ย่างกลับไปกลับมาครับผมอยู่บนเก่านะครับมันจะออกเป็นส้นๆนะครับ นั่งเทียย่าง ไปก็ยังบ่ทันได้โผล่ก็มีนะครับมันก็ แล้วแต่ดวง ครับผมสามดอกกำลังงามๆนะครับ อีกหนึ่งดอกครับ กำพร้าอีกแล้วนะครับแต่หักดอกไง กำลังตุ่มๆงามๆ เริ่มจะหมานแต่ดอกบานแล้วนะครับผมตรงนี้ อ่ะดีกว่าบ่ได้นะครับสองดอกครับผม ดอกนึงอยู่ข้างในนะครับ บานกำลังงามครับบ่เท่ากันเลย ครับผม อีกสองดอกครับ ดอกงามดอกไงครับผมได้ใจยี่ลีนะครับ โอ้ย ผม จะเต้าดอกบานครับผมช่วงนี้ ครับสิเต็มตาแล้วนะครับแล้วได้แต่ดอกบานครับผม นี่ก็เสียดายนะครับบ่มาพ้อ เมื่อมีดอกบานนะครับก็ยังมี ดอกจูมนะครับก็ให้ได้เห็นอยู่ได้เก็บอยู่นะครับ สองดอกนะครับจุดนี้ พอนี่ก็เริ่มจะบานเบิดแล้วนะครับ สี่ดอกครับผมตรงนี้บาน <laughs> ดอกบานๆนะครับ โอ้ บานกำลังงามๆนะครับผม ก็ได้พ่อนะครับตอนดอกตุ่มๆ ครับผมสี่ดอก <laughs> งามๆครับ อำพาอีกนะครับ <laughs> ออกดอกเดียวอีกแล้ว ครับผมช่วงนี้ก็ ใกล้เต็มตาแล้วนะครับ เพราะว่าได้ดอกบานหลายนะครับดอกจูมบ่ค่อยปานใดนะครับผม เมื่อนี้ บานก้อนเบิดนะครับ ครับก่อนสีย่างลงไปหารถนะครับผมเนาะ มาพออีกนะครับ เห็ดระโงกขาวบานแล้วนะครับกำลังสีเทาแล้ว กำลังสีย่างลงมาหารถนะครับต่ำๆนะครับยังไม่พอ ครับ อืม หมูปลาบูดงมานะครับมาพอ อ้าวขาขาดจากบ่เป็นหยัง ครับผมสามดอกนะครับ อันนี้ก็คือผลงานนะครับ เต็มตานะครับตาเต็มตาเพราะหยังนะครับเพราะดอกบานนะครับผม เต็มตาเพราะดอกบานหลายนะครับ เพราะว่าดอกจุ่มๆก็บ่ค่อยได้เท่าใดนะครับ ผม อาจจะสิไปเลือกอยู่บ้านอีกเทียนึงนะครับ ครับหลังจากลงมาจากโคกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้แยกแยกดอกนะครับผมเพราะว่าก็ได้ใส่มาแน่นเติบอยู่ครับจัดเลี้ยงมานะสันนะว่าสันนี่หล่นตาตั้งแต่โดนแล้วนะครับ ผมผลงานของคลิปนี้นะครับ ก็มีตรงนี้ก็เป็นดอกสีเทาๆแน่จักหน่อยนะครับ มันก็บ่เทานะครับ มันเหี่ยวแดดนะครับผมแดดร้อนยามเว้นนะครับเทิงบวกมันอยู่สูงพร้อมนะครับ เป็นเห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลืองนะครับผมก็คลิปนี้ก็ได้หลายพอสมควรอยู่นะครับ แต่ดอกบานหลายคลิปนี้นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอมนะครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆต่อไปนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิได้เข้ามาเบิ่งนะครับสิบ่ได้พลาดนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอมก็ขออำลาพระจากพี่น้องไปซะก่อนสุขสำบายดีมีเงินใช้สู่กูสุคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ